<coughs> ข้อตกลงในการพัฒนางานนะครับ performance agreement หมายความว่าคุณครูทุกท่านต้องทำข้อตกลงและพัฒนางานกับผู้อำนวยการโรงเรียน เพื่อที่แสดงเจตจำนงว่าในหนึ่งรอบปีงบประมาณนะครับจะพัฒนาผู้เรียน ให้เกิดทักษะอะไรนะครับให้มีความรู้ทักษะคุณลักษณะประจำวิชาหรือคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องทำ พี เอ กับผู้บริหารสถานศึกษา มันก็จะคล้ายๆกับ เอ็ม โอ ยู นะครับคล้ายๆกับ เอ็ม โอ ยู นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องทำ พี เอ นี้กับผู้บริหารโรงเรียนนะครับ การทำ พี เอ ก็ต้องคำนึงถึง บริบทของสถานศึกษา คำนึงถึง นโยบาย ของต้นสังกัดคือของกระทรวงศึกษาธิการด้วย ครับทีนี้ผู้ที่เห็นชอบว่า พี เอ เราถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเนี่ยคือใคร ก็คือผู้บริหารสถานศึกษาของเรานั่นเองนะครับ พี เอ สรุป พี เอ คือข้อตกลงที่เราทำกับผู้อำนวยการโรงเรียนเพื่อที่ จะแสดงเจตจำนงว่าในหนึ่งปีงบประมาณเราจะพัฒนาผู้เรียนอย่างไรให้มีคุณสมบัติให้มีคุณลักษณะอย่างไร ให้มีความรู้ทักษะ ในแต่ละวิชาอย่างไรนะครับเราจะพัฒนาผู้เรียนด้านไหน ก็สามารถพัฒนาได้หลายด้านนะครับอย่างเช่นความรู้ทักษะ หรือคุณลักษณะอันพึงประสงค์หรือสมรรถนะก็ได้ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ หรือคุณลักษณะประจำวิชาก็ได้ อันนี้คือความหมายของ พี เอ นะครับ ถามว่าใครบ้างที่ต้องทำ พี เอ ก็คุณครูทุกท่านต้องทำ พี เอ นะครับยกเว้นครูผู้ช่วยเท่านั้น คุณครูผู้ช่วยก็จะทำ พี เอ ของของครูผู้ช่วยนั่นแหละเขาเรียกว่าทำแบบประเมินหรือข้อตกลงของ การพัฒนาของครูผู้ช่วย ทำแบบเดิมของครูผู้ช่วยคือสิบสี่ตัวชี้วัด เพราะฉะนั้น หลังจากหลุดจากครูผู้ช่วยคือพ้นจากครูผู้ช่วยก็จะเป็นคุณครูคศหนึ่ง ก็เริ่มทำ พี เอ ตั้งแต่ ได้รับคำสั่งคศหนึ่งนั่นแหละเป็นต้นไปนะครับสำหรับครู ผู้ช่วยเพราะฉะนั้นคุณครูที่เป็นคศ หนึ่งถึงคศห้า คุณครูทุกท่านก็ต้องทำข้อตกลงและพัฒนา อย่างที่บอก พี เอ นำไปใช้สามอย่าง หนึ่งเลื่อนเงินเดือน สองคงวิทยาฐานะ สามใช้ในการขอมีและขอเลื่อนวิทยาฐานะเพราะฉะนั้น พี เอ สำคัญคือทำเพื่อคงวิทยาฐานะนี่แหละสำคัญนะครับต้องทำ มีคำถามในกลุ่มไลน์นะครับหลายคนถามเข้ามา กรณีที่เป็นคศสามและอายุราชการเหลือสามปีสี่ปีเนี่ยไม่ไม่ขอมีและขอเลื่อนวิทยาฐานะ ถามว่าจำเป็นต้องทำ พี เอ ไหมคำตอบก็คือจำเป็นนะครับเพราะต้องใช้ในสองส่วน คือหนึ่งเรื่องเงินเดือนนะครูต้องทำ พี เอ อยู่แล้วสอง คงวิทยาฐานะตามมาตราห้าสิบห้าเพราะฉะนั้นครูทุกท่านก็ต้องทำ พี เอ สรุปง่ายๆนะครับ ไม่มีข้อยกเว้นนั่นเองนะครับ ถ้าไม่ทำ พี เอ นะครับคุณครูก็จะไม่ได้รับการเลื่อนเงินเดือน เพราะเขาจะใช้ พี เอ ไปพิจารณาในเป็นส่วนประกอบเป็นองค์ประกอบในการ เลื่อนเงินเดือนด้วยนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูองค์ประกอบ นะครับของข้อตกลงและพัฒนางาน ข้อตกลงในการพัฒนางานประกอบด้วยสองส่วนนะครับคือส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงเกี่ยวกับมาตรฐานตำแหน่ง ก็คือสามด้านสิบห้าตัวชี้วัดนะครับ ส่วนที่สองข้อตกลงในส่วนของประเด็นท้าทายนะครับที่เราจะพัฒนาผู้เรียนไปในรูปแบบไหนนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่หนึ่งก่อนครับท่านอาจารย์ ส่วนที่หนึ่งกคศเขาก็ได้กำหนดไว้ว่ามีสองข้อย่อยด้วยกันข้อที่หนึ่ง คุณครูต้องปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง และต้องมีภาระงานสอน คือคุณครูสอนปฐมวัยต้องมีชั่วโมงสอนเท่าไหร่สอนระดับประถมศึกษามัธยมศึกษา นะครับหรือสอนแต่ละระดับต้องมี ภาระงานสอนเท่าไหร่นะครับเดิมทีเนี่ย นะครับ ภาระงานสอนตัวนี้วยี่สิบเอ็ดจะถูกกำหนดไว้ในหนังสือ ศูนย์หกสามห้า ของวยี่สิบเอ็ดนะครับแต่ของวเก้าเนี่ยจะถูกกำหนดไว้ในวยี่สิบเอ็ด ชื่อเหมือนกันเลยวยี่สิบเอ็ดทับสองห้าหกสี่ เพราะฉะนั้นภาระงานจะถูกกำหนดไว้ ในวยี่สิบเอ็ดทับสองห้าหกสี่เดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ถ้าไม่ทำนะครับมีคำถามในช่องแชทถ้าไม่ทำ อ่า พี เอ เพื่อคงวิทยาฐานะจะมีผลอะไรไหมมีผลครับ อ่าตามมาตราห้าสิบห้าอันดับหนึ่งเขาก็จะให้ ทำข้อตกลงและพัฒนางานนี้นะครับเพื่อให้ ผ่าน สองถ้า ทำการปรับปรุงแล้วยังไม่ผ่านอีก นะครับขั้นตอนสุดท้ายเขาก็จะ พูดภาษาบ้านๆก็คือเขาจะลิบวิทยาฐานะพูดง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นคุณครูต้องทำ เดี๋ยวจะส่ง มาตราห้าสิบห้าให้ดูในช่อง ในกลุ่มไลน์นะครับมันจะมีรายละเอียดเยอะพอสมควรหนึ่งต้องทำอย่างนี้สองสามสี่ คืออันดับสุดท้ายคือเขาจะ ลิบวิทยาฐานะอันดับสุดท้ายคือจะไล่ออก นะครับ มันจะมีแบบนี้เพราะฉะนั้นคุณครูต้องทำนะครับคุณครูต้องทำ อ่าทีนี้คุณครูบอกว่าถามให้เพื่อนนะครับก็ตอบเพื่อนไปว่าคุณครูต้องทำ รายละเอียดในมาตราห้าสิบห้าก็จะมีเยอะพอสมควรคืออันดับสุดท้ายเนี่ย ก็คือไล่ออกนะครับท่านอาจารย์ อ่าแป๊บหนึ่งนะครับโอเค อ่าทีนี้ข้อตกลงในการพัฒนางาน มาดูชั่วโมงการปฏิบัติงานนะครับชั่วโมงการปฏิบัติตามที่กคศเขากำหนด นะครับ อ่าที่พูดถึงเมื่อกี้เนี้ยวยี่สิบเอ็ดทับสองห้าหกสี่ ก็คือภาระงานคุณครูต้องมีภาระงานสอน ให้เป็นไปตามที่กคศเขากำหนด หนังสือที่คุมภาระงานก็คือวยี่สิบเอ็ดทับสองห้าหกสี่นี้ นะครับวยี่สิบเอ็ดทับสองห้าหกสี่ นะครับหนังสือตัวนี้ออกมาเมื่อวันที่สามสิบสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ภาระงานของข้าราชการครู นะครับตำแหน่งครูแล้วก็ผู้บริหารด้วยนะครับทุกตำแหน่งนั่นเองครับตัวนี้ภาระงาน จะถูกกำหนดไว้ในวยี่สิบเอ็ดนี้ ในส่วนของครูเราก็จะมีภาระงานของครูเรา ทีนี้ครับมาดูภาระงานของคุณครูเรานะครับ คุณครูที่สอนระดับปฐมวัย ภาระงานสอนจะประกอบด้วยสี่ สี่อย่างด้วยกันนะครับ ประกอบด้วยสี่อย่าง เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนให้ดูก่อนสี่อย่างคือหนึ่ง ชั่วโมงสอนตามตารางสอนสอง ชั่วโมงงานสนับสนุนและ ส่งเสริมและ สนับสนุนการจัดการเรียนรู้นะครับ อย่างเช่นการจะทำแผนทำสื่อ การวัดผลประเมินผลก็คือการสอบนักเรียนนั่นเองการทำ พี แอล ซี การมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือ พี แอล ซี นะครับอย่างที่สาม งานพัฒนาคุณภาพการ จัดการศึกษาของสถานศึกษาถ้าพูดง่ายๆคืองานสี่ฝ่าย นะครับ งานอย่างที่สี่ งานสนอง งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น นะครับก็สนองนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สนองนโยบายของสพทของเขตพื้นที่ของโรงเรียน นะครับอย่างเช่นครู Dare to be number one โรงเรียนมาตรฐานสากล นะครับ ก็คือโครงการต่างๆหรือโรงเรียนต่างๆขึ้นต้นด้วยโรงเรียนโรงเรียนสถานศึกษา สถานศึกษาสีขาวใช่หมดนะครับงานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น เดิมทีของวยี่สิบเอ็ดจะมีแค่สามงานแต่ ของวเก้าจะกำหนดไว้สี่งานเพราะฉะนั้น ภาระงานสอนหรือภาระงาน ตามที่กคศเขากำหนดจะมีประกอบด้วยสี่งานนี้ ทีนี้กคศเขาก็กำหนดว่าชั่วโมงสอนต้องมีเท่าไหร่ ครับเขาบังคับว่าต้องมีเท่าไหร่ แล้วสามงานนี้ต้องมีเท่าไหร่ นะครับแต่ขออนุญาตย้อนไปให้ไปดูนะครับทีนี้ ตรงนี้ครับทีนี้ สำหรับคุณครูที่สอนระดับปฐมวัยคุณครูต้องมีงานตามตารางสอนตามข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ที่ให้ดูเมื่อกี้เนี่ย ชั่วโมงสอนตามตารางสอนต้องมีหก ต้องมีหก อีกสามงาน งานสนับสนุนการเรียนรู้งานพัฒนาคุณภาพการศึกษางานสนองนโยบายและจุดเน้น นะ เนี่ย ต้องมีอีกแปด นะครับ รวมกันแล้วต้องไม่ต่ำกว่าสิบสี่ คือหนึ่งต้องมีงานตามตารางสอนหก อีกสามงานอีกแปดชั่วโมงรวมแล้วทั้งสี่งานต้องได้สิบ สิบสี่ชั่วโมงนะครับ สำหรับคุณครูที่สอนระดับปฐมวัย ตามจริงท่านครูประจำชั้นปฐมวัยอยู่แล้วนะครับหกกิจกรรม ต่อวันกิจกรรมละสามสิบนาที หก สามสิบแปด ร้อยแปดสิบนาทีก็จะได้สามชั่วโมง หนึ่งวันได้สามชั่วโมง อ่าหนึ่งอาทิตย์ก็คูณห้าที่มีการเปิดการเรียนการสอนก็ห้าวันนั่นเองพูดง่ายๆจันทร์ถึงศุกร์ ห้าสามก็สิบห้า นะครับผ่านเกณฑ์อยู่แล้ว เขาต้องการแค่สิบสี่ คุณครูที่สอนระดับปฐมวัยถ้าสอนหกกิจกรรมต่อวันผ่านเกณฑ์อยู่แล้วนะครับสำหรับครูปฐมวัยไม่น่าเป็นห่วง ยังไงก็ผ่านเกณฑ์นะครับอันนี้ยังไม่รวมงานตรงนี้ นะครับ ต่อไปครับคุณครูที่สอนระดับประถมศึกษามัธยมศึกษา ต้องมีภาระงานตามตารางสอนไม่ต่ำกว่าสิบสอง นะครับรวมอีกสามงาน นะครับต้องได้แปด ก็จะเป็นยี่สิบพอดี นะครับเกินได้แต่ต่ำกว่าไม่ได้นะครับต่ำกว่าไม่ได้ เพราะฉะนั้นฝากคุณครูที่สอน ทางมัธยมศึกษาด้วยนะครับหรือโรงเรียนประถมศึกษาที่มีขยายโอกาส ที่เปิดการเรียนการสอนเป็นคาบ ไม่ว่าจะเป็นคาบละห้าสิบนาทีหรือคาบละห้าสิบห้านาทีก็ตาม นะครับ ฝากว่าคุณครูจะสอนต่ำกว่า สิบห้าคาบ ลองสิบห้าไปคูณห้าสิบ สมมุติครูสอนสิบห้าคาบต่อหนึ่งสัปดาห์ สอนคาบละห้าสิบนาทีเนี่ยเอาคูณกันแล้วเนี่ยเราเอาไปหารหกสิบดู ครับคือทำให้เป็นชั่วโมงนั่นเองมันจะได้ สิบสองจุดสามศูนย์ มันจะผ่านเกณฑ์ไปแค่จุดสามศูนย์เท่านั้นเอง ท่านครูสอนสิบสี่เนี่ย มันจะได้สิบเอ็ดกว่าๆมันจะไม่ผ่านเกณฑ์ตามที่ ภาระงานที่กคศเขากำหนดตัวนี้ คุณครูก็จะไม่ อาจจะไม่ผ่าน นะครับ เพราะชั่วโมงสอนไม่ถึงอยู่แล้ว จะไม่ผ่านเกณฑ์นั่นเองนะครับเพราะนี้ก็ฝากฝากครูด้วยสำหรับที่สอน อ่าเป็นคาบนั่นเองนะครับ การศึกษาพิเศษก็ตามนี้นะครับตามนี้ อันนี้พูดไปหมดแล้วนะครับว่า งานต่างๆมีอะไรบ้างนะครับ ขออนุญาต ชี้แจงตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะครับ เดิมทีวยี่สิบเอ็ดเนี่ยงานสี่ฝ่ายจะอยู่ตรงนี้ งานวิชาการงานบุคคล งานงบประมาณและก็งานบริหารทั่วไปจะอยู่ในงาน สนับสนุนและการจัดการเรียนรู้แต่ถ้าเป็นวเก้าเนี่ยมันจะ สลับกันนะครับงาน สี่ฝ่ายจะมาอยู่ข้อสามนี้ ความต่างอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับคุณครูที่จะออกประกาศเทียบเคียง ตัวอย่างประกาศเทียบเคียงมีให้นะครับสำหรับ งานข้อสองถึงงานข้อสี่เนี่ยการที่เราจะนำงาน เหล่านี้ไปนับชั่วโมงต่อสัปดาห์ โรงเรียนก็ต้องมีประกาศเทียบเคียงว่าเราทำงานนี้โรงเรียนเทียบให้กี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์ อย่างเช่นเราเป็นหัวหน้ากลุ่มสาระเนี่ยโรงเรียนเทียบให้ ทำงานนี้กี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์เพราะฉะนั้นโรงเรียนต้องมีประกาศเทียบให้ ประกาศเทียบเคียงชั่วโมงเหล่านี้ให้นะครับ ถ้าไม่มีประกาศเราก็ไม่สามารถเทียบเคียงได้ว่าเราทำงานนี้ กี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับเดี๋ยวจะส่งให้ในกลุ่มไลน์ตัวอย่างประกาศนี้เป็นไฟล์ Word นะครับ มาถึงตรงนี้แล้วอาจารย์มีคำถามไหมครับในส่วนของงานภาระงานตามที่กคศเขากำหนด สรุปง่ายๆนะครับประถม มัธยม ไม่ต่ำกว่ายี่สิบ นะครับแต่งานตามตารางสอนไม่ต่ำกว่าสิบสอง ระดับประถมวัยงานตามตารางสอนไม่ต่ำกว่าหก รวมทั้งสี่อย่างแล้ว ไม่ต่ำกว่าสิบสี่นะครับ มีคุณครูสังกัดอื่นไหมครับ อย่างเช่น อาชีวศึกษาอย่างเงี้ยครับ มีไหมครับท่านสามารถตอบมาในช่องแชทได้นะครับสพทสพมสพปก็คือสพทนะสังกัดสพท มีไหมครับผมจะได้อธิบาย ถ้าไม่มีก็จะพูดถึงอของสพทโดยตรงเลย ตอนนี้มีคุณครูเข้ามายี่สิบสองท่าน ก็เป็นยี่สิบท่าน โอเคสอนปสาม สามสิบคาบผ่านอยู่แล้วครับท่านอาจารย์ สอนประจำชั้นปหนึ่งถึงปหกถ้าประจำชั้นเลยเนี่ยยังไงสามสิบได้อยู่แล้วผ่านเกณฑ์อยู่แล้วนะครับท่านอาจารย์ไม่ต้องกังวลตัวนี้ท่านไหนที่ประจำชั้นก็ไม่ต้องกังวลเลย ผ่านเกณฑ์แน่นอนนะครับ โอเคถ้าไม่มีคำถามมีคำถามไหมเอ่ย อาจารย์สามารถเปิดไมค์สอบถามได้นะครับกรณีมีคำถามสงสัยนะครับหรือยกมือในช่องแชทได้ ต่อไปนะครับ อ่าอันนี้เป็นคำอธิบายนะครับของ งานที่พูดถึงเมื่อกี้นะครับภาระงานนะครับชั่วโมงสอนตามตารางสอนมีอะไรบ้าง นะครับ ก็ให้ยึดโครงสร้างหลักสูตรของสถานศึกษานะครับ ภาระงานสอนในข้อที่หนึ่งเนี้ย ให้ยึดยึดโครงสร้างของหลักสูตรอย่างเช่น มีครูสอบถามเข้ามาว่าชุมนุมนับได้ไหม ชุมนุมอยู่ในโครง โครงสร้างหลักสูตรสามารถนับได้ชุมนุม ลูกเสือเนตรนารี นับได้ไหมนับได้อยู่ในโครงสร้างหลักสูตร ถามว่าโฮมรูมนับได้ไหม
ได้
โฮมรูมนับไม่ได้
อืม
มันไม่มีอยู่ในโครงสร้างหลักสูตรเพราะฉะนั้นตัวที่กำหนดก็คือ เห็นไหมครับ ที่กำหนดไว้ใน ตามหลักสูตรเพราะฉะนั้นก็คือโครงสร้างหลักสูตรของสถานศึกษาของท่านนั่นแหละของโรงเรียนของท่านนั่นแหละ ถ้ามันอยู่ในโครงสร้างก็สามารถนับได้ทั้งหมดลูกเสือแนะแนวชุมนุม กิจกรรมสาธารณประโยชน์นับได้หมด ถ้ามีอยู่ในโครงสร้างหลักสูตร ศูนย์พัฒนาเด็ก เล็กอปทโอเคครับอาจารย์ศูนย์พัฒนาเด็กของอปท อ่าอปทนะครับอาจารย์ที่อยู่ศูนย์เด็ก ปัจจุบันยังใช้วยี่สิบสามอยู่นะครับยี่สิบสามอยู่ยังไม่ใช้ว พี เอ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ประเมิน แบบวยี่สิบสามต่อเนื่องไปได้เลยนะครับ เพราะว่า ของอปทนะครับของท้องถิ่นนะยังไม่ใช้ว พี เอ อาจารย์ก็เรียนรู้ก่อนได้เนาะอาจารย์จริงอาจารย์ยังไม่ใช้นะครับ ท่านอาจารย์ วินนะครับวินสองเจ็ดศูนย์สาม หกสี่อ่ะถ้าอาจารย์ ถ้าจะท่านอาจารย์โอเคอาจารย์กดหนึ่งด้วยครับอปทยังไม่ใช้ พี เอ นะครับท่านอาจารย์ อ่ายังใช้วเก้าอยู่อ่าพูดผิดยังใช้วยี่สิบสามอยู่ครับผม โอเคผ่านนะครับสำหรับงาน อ่าในส่วนของ พี เอ นะครับ อันนี้คือแบบ พี เอ ตรงนี้ตัดมาให้ดูนะครับ ดูตัวอย่างของครูท่านนี้นะครับ ตัวอย่างของครูท่านนี้ งานในข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คืองานตามตารางสอนอาจารย์ท่านนี้มีสามสิบ สามสิบก็ผ่านแล้วทุกอย่างแล้ว นะครับเขาสอน ตามนี้นะครับสามสิบชั่วโมงเนี่ยเขาต้องการแค่ยี่สิบ อาจารย์ท่านนี้มีสามสิบก็ผ่านฉลุยอยู่แล้วนะครับ นอกจากนั้นยังมีงาน สนับสนุนการจัดการเรียนรู้อีกห้า งานพัฒนาคุณภาพอีกสิบ แล้วก็งานตอบสนองเนี่ยนะครับผ่านเกณฑ์อยู่แล้วครับของคุณครูท่านนี้ที่นำมายกตัวอย่าง ต่อไปครับมาดูในข้อที่สองในส่วนที่สอง คุณภาพการ ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งนะครับมาตรฐานตำแหน่งก็คือสามด้านสิบห้าตัวชี้วัดอย่างที่พูด ครับสามด้านสิบห้าตัวชี้วัด จะพูดจะถูกพูดถึง นะครับจะถูกกำหนดไว้นะครับในวสาม มาตรฐานตำแหน่งนะครับวสามมาตรฐานตำแหน่ง มาตรฐานตำแหน่งนะครับหนังสือวสามทับสองห้าหกสี่ ออกมาเมื่อวันที่ยี่สิบหกมกราที่ผ่านมานะครับมกราที่ผ่านมาจะพูดถึงมาตรฐานตำแหน่ง และมาตรฐานวิทยาฐานะของ ของคุณครูเรานั่นเองนะครับตรงนี้วสาม ทีนี้มาดูมาตรฐานตำแหน่ง ชื่อตำแหน่งนะครับ ในสายงานการสอนมีแค่สองตำแหน่งคือหนึ่ง ตำแหน่งครูผู้ช่วยและตำแหน่งครูเท่านั้นมีสอง นะครับมีสอง ตำแหน่งเท่านั้นนะครับครูผู้ช่วยและครูเท่านั้น สำหรับครูผู้ช่วยไม่ต้องทำ พี เอ ไม่ต้องทำข้อตกลงและพัฒนางาน ให้ทำแบบข้อตกลงและพัฒนางานแบบของครูผู้ช่วยเดิมที่มีสิบสี่ตัวชี้วัดเดิม ในส่วนของคุณครูเราครับ ตำแหน่งครู นะครับจะมีวิทยาฐานะตำแหน่งวิทยาฐานะเนี่ยอยู่ทั้งหมดห้าวิทยาฐานะ หนึ่ง สอง สาม สี่วิทยาฐานะนะครับพูดผิดสี่ครับ ไม่รวมคศหนึ่งคือตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น เริ่มจากคุณครูคศสองถึงคศห้าเนี่ยทุกท่านก็ต้องทำ พี เอ ทั้งรวมทั้งตำแหน่งครูด้วยต้องทำ พี เอ ทำเพื่ออะไรหนึ่งใช้เลื่อนเงินเดือน สองใช้คงวิทยาฐานะ สาม ใช้ในการขอมีและขอเลื่อนวิทยาฐานะถัดไป เพราะฉะนั้นคุณครูทุกท่านต้องทำ พี เอ นะครับอย่างที่บอกนะครับตัวนี้สำคัญคงวิทยาฐานะแหละสำคัญ อันนี้คือ มาตรฐานตำแหน่งและมาตรฐานวิทยาฐานะ ทีนี้มาตรฐานตำแหน่ง ครูนะครับ ครู ต้องแต่ละคศพูดง่ายคศสอง ถึงคศห้าเนี่ย ก็จะมีมาตรฐานแต่ละวิทยาฐานะอยู่หรือระดับคุณภาพของแต่ละคศอยู่คศสองคนทำงานประมาณนี้คศสามคนทำงานประมาณนี้คศสี่คนทำงานประมาณนี้คศห้าคนทำงานประมาณนี้เขาเรียกว่าบันไดห้าขั้น บันไดห้าขั้นของแต่ละคศหรือมาตรฐานตำแหน่ง นะครับเพราะฉะนั้นจะถูกกำหนดไว้ในวสามนี้ จะประกอบด้วยทั้งหมด สามด้านนะครับสามด้าน ก็จะคล้ายๆกับวยี่สิบเอ็ดเดิมสามด้านสิบสามตัวชี้วัด ของวเก้าก็เพิ่มมาอีกหนึ่ง อ่าสองตัวชี้วัดนะครับสิบสามบวกสองเป็นสิบห้าตัวชี้วัด ด้านที่หนึ่ง จะมีทั้งหมดแปดตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่หนึ่งถึงตัวชี้วัดที่แปด นะครับต่อไป ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้จะมีทั้งหมด สี่ตัวชี้วัดด้านที่หนึ่งมีแปดนะครับ รวมเป็นสิบสองละ ส่วนในการรายละเอียดเราเดี๋ยวเราค่อยไปลงในช่วงบ่ายนะครับว่า ในช่วงที่พาเขียนนะครับตัวชี้วัดเหล่านี้นะครับ ต่อไปครับด้านที่สาม ด้านพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพนะครับก็จะมีทั้งหมด สามตัวชี้วัดด้วยกันนะครับสิบสองบวกสามก็เป็นสิบห้าด้านที่หนึ่ง สามจุดหนึ่งนะครับ ก็เกี่ยวกับอบรม นะครับพัฒนาทักษะ อบรมพูดง่ายคือการอบรมพัฒนาตนเอง ด้านที่สองจะพูดถึง พี แอล ซี ด้านที่สามเนี่ย นำอบรม นำ พี แอล ซี มาใช้ในการ พัฒนาผู้เรียนนะครับด้านที่สามเนี่ย สรุปประมาณนี้นะครับด้านที่หนึ่งอบรมด้านที่สอง การมีส่วนร่วมในการทำ พี แอล ซี ด้านที่สามก็คือนำอบรมและ พี แอล ซี มาพัฒนาผู้เรียนนั่นเองพูดง่ายๆตรงนี้นะครับ สามด้านสิบห้าตัวชี้วัด อ่าอันนี้คือตัวอย่าง ตัวอย่าง ตัวอย่างนี้เดี๋ยวจะเราจะ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งในช่วงบ่าย อันนี้คือตัวอย่างของโรงเรียนที่กคศเขาได้นำร่อง ใช้ พี เอ นะครับไปใช้ในโรงเรียนนำร่อง หลายโรงเรียนพอสมควรนะครับก็จะมีตัวอย่างให้ของ พี เอ ของโรงเรียนนำร่อง ประมาณ สามสี่ ตัวอย่างนะครับ